สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งไม่เกินสี่หลักและตัวหารหนึ่งหลักโดยการหารสั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องหมายหารสั้นกันนะคะ การเขียนเครื่องหมายหารสั้น ให้นักเรียนเขียนเหมือนกับวงเล็บก่อนนะคะ จากนั้นก็ใช้ไม้บรรทัดลากนะคะ ให้อยู่ด้านล่างนะคะ ก็จะได้หน้าตาของเครื่องหมายหารสั้นค่ะ แต่ถ้าเราเขียนแบบนี้เหมือนวงเล็บเหมือนกัน แต่ลากด้านบน แบบนี้คือเครื่องหมายอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ มันคือเครื่องหมายหารยาวนั่นเอง การหารนะคะทำได้หลายแบบนะคะ จะมีทั้งหารยาวแล้วก็หารสั้น เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนการหารสั้นกันค่ะ การเขียนแสดงการหารสั้นนะคะของ หกร้อยสามสิบ หารด้วยสามนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้ก็คือ หกร้อยสามสิบ นะคะ ให้นักเรียนนำมาเขียนให้อยู่ในเครื่องหมายหารสั้นนะคะ เรียกตรงนี้ว่าตัวตั้งค่ะ จากนั้นนำสามนะคะ มาวางข้างหน้าเครื่องหมายหารสั้น เรียกว่าตัวหารค่ะ และเมื่อเราทำการหารเสร็จนะคะ ได้คำตอบออกมา เรียก สองร้อยสิบ ว่าผลหารค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกหารสั้นกันเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ หาผลหารโดยการหารสั้นค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ หกร้อยแปดสิบสอง หารด้วยสอง เราก็ทำโค้งๆนะคะ เหมือนเครื่องหมายวงเล็บนะคะ แล้วก็ลาก แล้วก็ใส่ตัวตั้งของเรานะคะ ข้อนี้ตัวตั้งคือ หกร้อยแปดสิบสอง นะคะ แล้วตัวหารของเราก็คือ สอง ค่ะ เขียน สอง นะคะ อยู่ด้านหน้าค่ะ จากนั้นทำการหารค่ะนักเรียน เราจะท่องสูตรคูณแม่สองนะคะ การหารสั้นก็จะเริ่มหารจากหลักที่มากที่สุดก่อน ในที่นี้ก็คือหลักร้อยนะคะ เลขหกนะคะ อ่า เราจะเริ่มที่เลขหก หก อยู่ในหลักร้อยนะคะ ก็คือนำสองไปหารหกร้อยนั่นเองค่ะ อ่า แต่เราจะหารไปทีละตัวนะคะ นำสองไปหารหกนะคะ ได้กี่ครั้งคะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก นะคะ สองคูณสามได้หกค่ะนักเรียน เราก็ใส่ อ่า ให้ตรงกับเลขหกนะคะ เพราะเมื่อกี้เราหารหกค่ะ หารได้ลงตัวพอดี จากนั้นค่ะ นำสองไปหารแปดที่อยู่ในหลักสิบนะคะ อ่า ท่องแม่สองเหมือนเดิมค่ะ สองคูณอะไรได้แปดคะ สอง สี่ แปด ค่ะ จากนั้นนำสองไปหารสองที่อยู่ในหลักหน่วยค่ะ สองคูณหนึ่งนะคะ ได้สองค่ะ จากนั้นคำตอบของเราหรือว่าผลหารนะคะ เราจะขีดเส้นใต้สองเส้นค่ะ ข้อนี้ตอบ สามร้อย สามร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูข้อสองกันเลยค่ะ ข้อสองนะคะ หกร้อยเก้าสิบเก้า หารด้วยสามค่ะ เขียนเครื่องหมายหารสั้นก่อนนะคะ ตรงนี้นักเรียนพยายามใช้ไม้บรรทัดนะคะ เวลาขีดนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ตัวตั้งค่ะ ตัวตั้งคือ หกร้อยเก้าสิบเก้า หารด้วยสามนะคะ ใส่สามไว้ด้านหน้าเลยค่ะ จากนั้นทำการหารค่ะ นำสามไปหารหกก่อนนะคะ ได้สองครั้งค่ะ สาม สอง หก นะคะ จากนั้นนำสามไปหารเก้าค่ะ ท้องแม่สามค่ะ สาม สาม เก้า นะคะ ลงตัวเหมือนกัน จากนั้นนำสามไปหารเก้าที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นสามนะคะ อ่ะ ทีนี้คำตอบอย่าลืมขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ ตอบเลยค่ะ สองร้อยสามสิบสาม อ่ะ จริงๆแล้วถ้าเราจะตรวจสอบคำตอบนะคะ นักเรียน อ่ะ เราสามารถตรวจคำตอบได้ด้วยนะคะ ก็คือ ให้นำตัวหารนะคะ ตัวหารก็คือสามนะคะ อ่ะ สามนี้เขียนก่อน มาคูณ มาคูณกับผลหารค่ะนักเรียน นำสามมาคูณกับสองร้อยสามสิบสามนะคะ คูณมาแล้วได้หกร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือคูณออกมาแล้วได้เท่ากับตัวตั้ง ก็แสดงว่าข้อนี้เราคิดถูกนะคะ อ่ะ เมื่อกี้ข้อหนึ่งก็เป็นการตรวจคำตอบ ถ้าจะตรวจคำตอบก็แบบนี้เหมือนกันนะคะ นำตัวหารมาคูณผลหารได้ตัวตั้งนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่สามกันค่ะ ตั้งหารสั้นเลยค่ะ ข้อหนึ่งกับข้อสองเมื่อกี้เป็นสามหลักนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำสี่หลักกันบ้าง ตัวตั้งสี่หลัก ตรงนี้ใส่เลยค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ ถ้าเราใช้การหารสั้นนะคะ นักเรียนอาจจะเอาจุลภาคออกไปก่อนก็ได้นะคะ จากนั้นก็ใส่ห้าซึ่งเป็นตัวหารไว้ด้านหน้าค่ะ จากนั้นเราก็ทำการหารเลยค่ะ เอาห้าตัวแรกก่อนนะคะ ห้าตัวแรกนั้นอยู่ในหลักพันมีค่า ห้าพัน นะคะ แต่เราจะหารไปทีละตัว ได้เป็น ห้าหนึ่งห้า นะคะ ห้ามาคูณหนึ่งได้ห้า จากนั้นไปดูห้าที่อยู่ในหลักร้อยค่ะ เอาห้าไปหารห้านะคะ ก็ได้หนึ่งครั้ง หรือว่าจะเอาห้าคูณหนึ่งก็ได้ห้านะคะ ต่อไปมาดูเอาห้าไปหารห้าที่อยู่ในหลักสิบค่ะ ก็ได้หนึ่งครั้งเช่นเดียวกัน จากนั้นในหลักหน่วยก็คือเลขศูนย์นะคะ เราเอาห้าไปหารศูนย์ได้ศูนย์ค่ะนักเรียน แล้วก็ขีดเส้นใต้สองเส้น เหมือนเดิมถ้าเราต้องการที่จะตรวจคำตอบค่ะนักเรียน ให้นักเรียนนำตัวหารค่ะ ก็คือห้า มาคูณกับผลหารจะได้เท่ากับตัวตั้งนะคะ อันนี้กรณีตรวจสอบคำตอบค่ะ เดี๋ยวขอตอบข้อนี้ก่อน ตอนตอบก็ใส่ ใส่จุลภาคไปเลยนะคะ ได้เรียบร้อยแล้ว ไปดูข้อที่สี่กันเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ก็ตั้งหารเหมือนเดิมค่ะ ใส่เลขค่ะ เก้าพัน อ่า นักเรียนตรงนี้ขอแก้นิดนึง ตรงนี้นะคะ ให้ใส่จุลภาคไว้ตรงนี้นะคะ เด็กๆ อ่า นี้ลบออกก่อน อ่า แบบนี้นะคะ อ่า จากนั้นเราก็ทำต่อเลยค่ะ หารด้วยเก้า อ่า ตรงนี้ก็ใส่เครื่องหมายหารให้เรียบร้อย อ่า หารด้วยเก้าค่ะ เอาเก้ามาหารเก้าก่อนนะคะ ในหลักพันค่ะ เก้าหนึ่งเก้า จาก จากนั้นนะคะ ก็มาหารเก้าในหลักร้อยค่ะ เก้าหนึ่งเก้า เหมือนกัน ศูนย์อยู่ในหลักสิบค่ะนักเรียน เก้าไปหารศูนย์ก็ได้ ศูนย์ และสุดท้ายค่ะ เก้าในหลักหน่วย เอาเก้ามาหารเก้าก็ได้ หนึ่งนะคะ ขีดเส้นใต้เลยค่ะ ข้อนี้นะคะ ครูตอบเลยนะคะ ถ้าใครจะตรวจคำตอบก็ทำเหมือนกับข้อสองกับข้อสามได้เลยค่ะ ตอบค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเอ็ด นะคะ เรียบร้อยค่ะ ข้ออีกข้อหนึ่งค่ะ อีกข้อหนึ่งก็เป็นตัวตั้งเป็นสี่หลักนะคะ แล้วก็ตัวหารยังคงเป็นหนึ่งหลักนะคะ เลขสองก็จะง่ายหน่อย แปดพันแปดร้อยหกสิบสี่ นักเรียนไม่ต้องเขียนชิดกันนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะหารด้วยสอง เอาสองไปหารแปดตัวแรกก่อนค่ะในหลักพัน ท่องแม่สองค่ะ สอง สี่ แปด นะคะ สองคูณสี่ได้แปด จากนั้นมาดูแปดในหลักร้อย อันนี้หลัก หลักพันไปแล้วนะ อ่ะ ต่อไปมาดูแปดในหลักร้อยค่ะ สอง สี่ แปด อีกเหมือนกันค่ะ จากนั้นเอาสองมาหารหกนะคะ อ่ะ ท่องเลยแม่สอง สองคูณอะไรได้หก สอง สาม หก ค่ะ อ่ะ ต่อไปสี่ในหลักหน่วยนะคะ เอาสองไปคูณอะไรแล้วได้สี่เอ่ย สอง สอง สี่ ค่ะ แล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะ ตอบเลยค่ะ สี่พันสี่ร้อยสามสิบสอง นะคะ อ่ะ ครูก็มีตัวอย่างให้นักเรียน ห้า ข้อนะคะ เดี๋ยวการบ้านวันนี้ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด แปดจุดหกจุดหนึ่ง นะคะ ข้อ หนึ่งถึงแปด อยู่ในหนังสือหน้าที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ให้นักเรียนทำการบ้านแล้วส่งครูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ